สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเข้าครัวกับโน๊ต วันนี้เขาอยู่อยู่ที่ใดเกาะอยู่แถวใดเกาะ
บางบอนห้า
บางบอนบางบอนห้ากรุงเทพนี้เขาสิมาตามล่าปลานิลครับ โอเคเดี๋ยวสิพาไปตามล่าปลานิลกันครับ ไป จักจักโลกับมาไปเด้อยำปูเอ้ย
อันนี้อีสานบ้านเฮา
อืม
มาเด้อ
ไปเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สิรถเลี้ยวตกหลาย
โอ้โห คือบ่น้อมันนี่ อยู่ปะ
ของกันวะนี่
ของของของบักเดเด้อบอย
บ่ของหรอก
อืมมาเบิ่งครับมาเบิ่งกัน
ของวะ หน้าขาวไหมวะ หน้าขาวเลย
ของ เฮ็ดขึ้นบ้านเฮ็ดขึ้นเฮ็ดขึ้นว่าทีบ ประเดิมครับประเดิม นี่ ใส ใสอยู่ใส อุ้ย เย้
ละละ
โอ้ เฮามาทำการ
นี่นี่
กินปลาหมึก
ปั่น อิหยังก็ บ่ได้ตมโดนก็บ่รู้เด้
ปันห้ำ
ปั่นห้ำครับปั่นห้ำไหม
เหยื่อ ใส่เหยื่อ
เหยื่อ
ใส่เหยื่อ วันนี้ที่เด็ดครับปลาหมึกปลาหมึกแห้งครับปลาหมึกแห้ง
เด็ดเด็ด
คนคนกับมัก ปลากับมัก
ไป มาแตกหยุดหลุดมึงจะของตากันเด้อเหรอ
ตาเนี่ย
ของตากันว่าแนวเด้อ
เอารถเอาไทย
แม่นบ่อน เฮ้ยอีกอกกอกยาหน่อยด้วยวะ
โอ้โหหน่อยโอ้หน่อย
ครับ
ปล่อยปล่อย
เอาแล้ว อย่าพลาดเด้อเทียนี่ ครับ เอ๊ะ หลุดอีกนอกว่านี่ เดียด
เออเดี๋ยวได้ยังจะดินหรือเปล่า
อุ้ย
รุด
หลุดพอดีครับหลุดพอดี
รุดพอดี
ใช่ใช่ใช่
ขาดบ่ ขาดต้น ไม่ขาด อืมไม่ขาด มันหมันไว้บ่อย
อุ้ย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 เกือบเกือบไป
เฮ้ย โอ้ยบ่ขาด
หึ
มันหมันไล่ขาดนี่ข้าปากจุโรจุโร
บ่
หนึ่ง
ดีมากไหม
อะไรวะ
ไหมหน่อยหรือวะ จะท้ายไกลโพดเด้อ
ดึงมาได้ดึงมาเลย ดึงมาได้ เดี๋ยวไว้
เฮ็ดขึ้นเฮ็ดขึ้น
เดี๋ยวต่อดิ ต่อดิ อะไรวะ นี่แหละ ว่าไงว่าไงว่าไงรถสวยเดียว เอ๊ะ ตัวกัน
มีตัวดึง โอเคครับเราได้ปลาแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบอาหารกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาหาเก็บผักกัน ไปตูงามบ่
งามงามอยู่
นี่ล่ะ
งามครับพี่น้อง
งามคักงามดี เอาหยังอีกวาน
เอาเอาอยู่เอาเอา
กะเพราไปใส่หยัง
ไปตู้ใส่ต้มปลา
ไปทูใส่ต้มปลาได้แล้ว
ก็ได้ พาไปเนาะพาไปใส่ต้ม มีทุกอย่างครับอยู่นี่ไม่ต้องซื้อ
ฝนมันเลยงาม ดีนะ
นี่นะกำลัง กำลังขึ้นอ่อนๆนะครับ ถ้าได้น้ำฝน
ดีเนี่ย
โอ้ขาอ่อน งามครับ
โอ้เนี่ยล่ะ
ดินดีเนาะ
อืม
โอ้ ต้มกับแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ครับวันนี้ไข่ หรือว่าหัวขิงไข่ เอาเอามีด ใส่ โอ้เป็นแนวงามๆ
ใบมะกรูดใบมะกรูด
ใบมะกรูดกระปูครับ หมดต้องซื้อเอามีดเนี่ยเอา
มีไหมวะ เดี๋ยวเราอะไรได้
ตัดงานไปเลย
จวดจาดเลย ลูกโดดครับลูกโดดนี่ จวดจาด สองดอกรูเรื่องพีดออกออกหูเลยนี่ควน
ออกหูออกหูเลยแหละรุ่นนี้
อืม นี่เด้ พี่ตะผักตัวนี้ เออ อันนี้เป็นใบหอมเปรย์ครับ ใบหอมเปรย์
ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังนะ
ผักไอ้ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่งนะ
แมน เขือมะเขือหามะเขือแม่บาน เขือกินกับลาบปลา พี่เด้หน่วยใหญ่เด้ไอ้บอย มีดตัดเอา
หน่วยพวกเชียร์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดด้วยเหรอ โอเค ออกลุกลุกไหม ฟังพี่ฟังพี่มะเขือมามามา
เต็มต้น
ข้าวเก็บมะเขือครับ พี่ หน่วยออกโลกอยู่คุณนะแมนไว้ต้น
มีน้ำบ่
บอบอ
เขียอิหยังมันเขียที่มันขายตลาดตัวนี้
เออเขือใหญ่นะเขือซุปไหม
อืม
อืม พี่บอย ต้นหน่วยนี่มันสุกว่ะ นี่นี่กำลังเกิดเกือบสองหน่วยนี่สามหน่วยนี่ ตรงนี้ล่ะโอ้
เขียอ่อนครับเขียอ่อน
เขืออ่อน
อ่อนสดๆจากสวน
เออ เอามันเบิดหลด อุ้ยพี่เด็กหน่วยใหญ่สองหน่วย ยังไม่ได้ซื้อเขาอันใดปลูกได้ก็ปลูกไป โอเคครับ แหละ โอเค โหระพาอยู่บ่
เฮ้ยกินกับลาบ
โหระพากับลาบเนาะ จัดเลยจัดเลย ต่อไปเป็นสะระแหน่ครับ เป็นสะระแหน่ต่อไปเป็นผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศภาษาไทยเขาเรียกผักใบหยัง
ใบชะพู
ใบชะพู นี่
คือใบผู้บ้านเฮา
ใบชะพู
ลาบงัวเนาะ
เอ้ยแม่นักแล้ว โอเคไปเฮาประกอบอาหารกันเลย ครับ ต่อไปเราสิมาต้มหัวปลากันครับ เติมน้ำลงไปครับ ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด หอมแดง บักขามเปียกลงไปครับ ตามด้วยพริกแห้งครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ต่อไปเป็นเกลือครับ เกลือลงไป พอน้ำเดือดแล้วเราเอาหัวปลาลงไปเลยครับ หัวปลาซี่โครงปลาลงไปเลย หัวปลากับซี่โครงเราสิบ่ถิ้มเด้อครับ เราสิเอามาต้มส้มครับ เราสิมาต้มยำ ครับ พอน้ำนี่ครับ ปิดฝาไว้น้ำเดือดแล้ว พอเริ่มสุกแล้วเรามาเริ่มชิมเบิ่งครับ เรามาชิมเบิ่ง รสชาติได้ที่แล้วเราเอาผักลงไปเลยครับ ก็สิมีผักอีตู่ ผักชี ต้นหอมครับ นี่ครับ โอเคครับ ต่อไปเราสิมาทำเมนูลาบปลานิลครับ ลาบแบบแห้งครับ ลาบแบบหนังกรอบครับ เราเอาปลามานี่ครับ มาฟักฟักฟัก มาสับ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  แล้วก็เราเอามาคั้นบักนาวครับ คั้นบักนาว ปั้นให้มันเข้ากันดีดี แล้วก็เราเอามาคั้นให้มันแห้งแห้งครับ มาคั้นมาบีบน้ำออก บีบน้ำออกให้มันแห้งแห้ง เพราะว่าเรา เรา เราต้องการลาบ ลาบปลานิลแบบแห้งแห้งครับ เราตั้งกระทะเอากระเทียมลงไป พอกระเทียมหอมเอาเนื้อปลานิลลงไปเลยครับ เนื้อปลานิลนี่ครับ คั่วคั่วคนคนให้มันสุกครับ กะว่า กะว่าสุกแล้วเราพักไว้จักหน่อยครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยครับ เกลือครับ เราใส่เกลือ ใส่บักพริก ใส่ผงชูรส เกลือ บักพริก ผงชูรสลงไปครับ คนคนคน แล้วก็ใส่บักนาวครับ ใส่บักนาว ใส่น้ำปลาเด้อครับ ใส่บักนาว ใส่น้ำปลาจักหน่อย แล้วก็คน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 ครับ คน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 ให้เข้ากันครับ กะว่าเข้ากันแล้ว เราชิมเบิ่งครับ เรามาชิมเบิ่ง รสชาติได้แล้วเราสิใส่ ใส่บักขั่ว ใส่ข้าวคั่วทีหลังเด้อครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วทีหลังแล้วก็ตามด้วยผัก ผัก ผักที่เราเตรียมไว้ครับ ผักชี ต้นหอม ใบบักกูดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ นี่ครับ เรามาจัดจานกันเลย คันมีไอ้มดแดงใส่เป็นมดแดงนำก็ได้เด้อครับ นี่ครับ หนังกรอบครับ หนังปลากรอบ เราทอดครับ เราทอดแล้วก็ตามด้วยบักพริกทอดครับ ใส่บักพริกทอดลงไปนำ แล้วก็สิมีเผาปลานำนะครับ เผาปลานิลครับ เครื่องดื่มก็สิมีชาครับ มีชา โอ้ย หิวแล้วเด้อครับ บัดนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ หิวแล้วมามามาครับมา นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาครับ มากินนำกันบัดนี้ มามามาน้ำลายไหลแล้ว มาเด้อครับเด้อ